ทักษิณ สมชายร่วมสวดพระอภิธรรมคุณแม่ชดช้อยทวีสินคนการเมืองภาคธุรกิจร่วมอาลัย เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 30 กรกฎาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระราชทานเครื่องเกียรติยศประกอบศพนางชดช้อยทวีสินมารดาของ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีณศาลากวีนิรมิตวัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยหีบทองลายสลักฉัตรเบญจาตั้งประดับ4คัน ปี่กลองชนะประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ต่อมาเวลา 17:50 น.นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาร่วมพิธีสวดอภิธรรม โดยมีนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีและนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ภรรยาทยอยร่วมงาน การนี้คณะรัฐมนตรีประธานวุฒิสภาประธานองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองหน่วยงานราชการภาคธุรกิจประชาชนและญาติสนิทร่วมพิธีอย่างคับคั่งอาทิ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นางสุภมาศอิศรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภา พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผบ.ทร.พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจ คุณหญิงพจมานดามาพงศ์นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์นายจักรภพเพ็ญแขอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายณัฐวุฒิใสเกื้ออดีตผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย พลตำรวจโทปิยะตวิชัยโฆษกพรรคพลังประชารัฐ ขณะที่ภาคธุรกิจอาทิ สุภชัยเจรวนนท์ CEO เครือซีพี อัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท คิงพาวเวอร์และประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ เอมออนศรีวัฒนประภา นางนวลพันธ์ล่ำซำกรรมการบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัด มหาชน พันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์และนายคีรีกาญจนพาสประธานกรรมการบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัด มหาชน